สวัสดีค่ะ ก็มาไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆหน่อยนะ พอดี อยู่บ้านทำงาน จดนู่นจดนี่เนาะ แก่แล้วนะ อายุเยอะแล้วก็ต้องมีสมุดจด กันลืมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ทักทายนะคะ วันนี้วันหยุดก็ คือปกติอะก่อนหน้าเราจะนอนตอนหลังเที่ยงคืนเลยนะ เกือบเช้าเลย นอนดึกดึก แล้วพอมาช่วงนี้เรานอนแต่หัวค่ำไง เรารู้สึกว่า แล้วเรามาตื่นตอนเช้าเช้าเนาะ นอนไปบางทีก็นอน2 ทุ่ม ไปตื่นประมาณตี 2อย่างเงี้ย นอนได้เต็มที่ก็6 ชั่วโมงนะ ไม่ถึงส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึง8 ชั่วโมงหรอก ถ้าตอนสาวๆนี่ก็นอนนานอยู่ แต่ว่าถ้าอายุเยอะแล้วส่วนใหญ่จะนอนไม่ค่อยหลับอะแล้วก็นอน คือนอนไม่เกิน6 ชั่วโมงก็ตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะบางทีก็4 ชั่วโมงก็ตื่นแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ตื่นแล้ว อันนี้ได้ยินเสียงไหมคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไหม อันนี้ก็ลุกชิวๆอยู่บ้านนะเพื่อนๆ เราก็มองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่าเราสายตาสั้นไง สวัสดี51คนนะคะ ก็ชิวๆอยู่บ้าน ถ้าเป็นไลฟ์สดเราก็จะไม่ค่อยแต่งหน้านะ ก็จะลุกชิวๆแล้วก็ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์นะ ก็จะเป็นอย่างนี้ลุก ก็หลายคนก็ถามว่าคือตัวจริงเป็นไงนะก็เนี่ย ก็จะเหมือนไลฟ์สดนี่แหละ ส่องกระจกมาแก่แล้วนะ เมื่อก่อนตอนสาวๆอ่ะ คือเรารู้สึกว่าตอนที่เราอายุเยอะแล้วอ่ะ เราจะไม่ค่อยมีสิวนะ อันนี้เรารู้สึกนะ แต่ว่าพอตอนสาวๆ เรารู้สึกว่าเราจะสิวเยอะ เราก็เคยได้ยินเหมือนกันว่า ถ้าแบบอายุเยอะจะไม่ค่อยมีสิว แต่ว่าถ้าสาวๆจะมีสิว เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่า เราก็ไม่แน่ใจนะ เราก็ไม่ค่อยกลุ้มใจเรื่องสิวหรอก แต่ส่วนใหญ่เราจะกลุ้มใจเรื่องริ้วรอยมากกว่า เออ ริ้วรอยมันจะเยอะนะอะไรเงี้ย แก่แล้วนะวัย50แล้วนะ ก็สวัสดีค่ะ คุณอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุทัศน์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต่างชาติก็มาทักทายเนาะอะไรเงี้ยนะ ก็จดทำนู่นทำนี่ พอดีเราสายตาสั้นนะ เราใส่แว่น คือแว่นอันนี้ก็ <laughs> ดูแก่มากเลย คือแว่นนี้เราไว้ดูตอนใกล้ๆเนาะจะเป็นแว่นอันนี้ แต่ว่าถ้าดูแบบไกลๆอ่ะถ้าใส่ออกไปข้างนอกเราจะใส่แว่นอันนี้ออกไป บางคนก็จำเราไม่ได้นะเพราะว่าเวลาเราออกไปไหนเราจะใส่แว่นนะ ใส่แว่นอันนี้แหละ แล้วก็ บางคนก็ น่าจะจำเราไม่ได้อ่ะ พอเราใส่แล้วเราออกเวลาเราเดินข้างนอกเราจะใส่แว่นอย่างนี้นะแต่ถ้าเวลาเราไลฟ์สดหรือเราถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยเราจะถอดแว่นออกแต่ถ้าเวลาปกติอ่ะออกไปข้างนอกเราจะใส่แว่นอย่างเงี้ย แก่เนาะ อายุเยอะแล้วอ่ะ แต่เรารู้สึกว่าพอผ่านมา 2-3 ปีอ่ะ เรารู้สึกว่าเราแก่กว่าเดิมเยอะเลยนะ คือเรารู้สึกว่าช่วงที่เราเครียดอ่ะ คิดมีเรื่องให้คิดเยอะเราจะแก่ขึ้นเยอะเลยอ่ะริ้วรอยมันก็เยอะหน้ามันก็โทรมเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ ลดความอ้วนยากด้วยเมื่อก่อนยังลดง่ายนะ คือตอนสาวๆอ่ะคือแค่แบบควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายแป๊บเดียวก็ลดแล้วแต่เดี๋ยวนี้นะ โอ้โหทั้งควบคุมอาหารทั้งออกกำลังกายเนี่ยเรารู้สึกมันยากขึ้นนะเราก็เคยได้ยินว่า พออายุเยอะขึ้นแล้วมันก็การเผาผลาญมันจะลดลงอะนะ ก็มันก็ทำให้ลดยากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เราคิดว่าควรจะควบคุมอาหารนะ อย่าไปทานเยอะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าการเผาผลาญมันน้อยน้อยกว่าตอนสาวๆนะ เราคิดว่านะ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะแล้วก็ ลมรู้สึกว่าจะพัดแรง เพราะว่าบ้านเราอ่ะจะติดผ้าใบไว้กันแดดเนาะ กันแดดแล้วก็เวลานั้นนะลมพัดแรงมันจะได้ยินเสียงผ้าใบ มันปลิวอ่ะ เราก็รู้ว่าให้ลมพัดแล้วบางทีพัดแรงมากๆนี้ สักพักหนึ่งฝนก็ตกมาเลยนะแล้วบางทีแบบถ้าลมแรงมากๆเราสังเกตว่าฝนมันจะตกหนักอะนะ ช่วงนี้ก็ตกบ่อยแหละ สวัสดี62คนค่ะสวัสดีค่ะคุณสุเมธสวัสดีค่ะไม่แก่ขอบคุณสวัสดีค่ะคุณแซมไฮ สวัสดีค่ะคุณวัย รุ่นสวัสดีค่ะคุณสุเมธขอบคุณค่ะบอกสวัสดีค่ะคุณสุภาพ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้พอดีชาร์จแบตไว้เดี๋ยว ถอดปลั๊กก่อน ชาร์จมือถือไว้แล้วมันพอดีเราจะพยายามไม่ชาร์จให้มันถึง100ไง90เราก็ถอดแล้วนะอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็พยายามไม่ให้แบตมันต่ำกว่า60หรือ50เนี่ยแหละแบตเตอรี่อ่ะ ก็พยายามให้ ไม่ให้ต่ำเกินไปอะไรเงี้ย แต่เวลาเราจะไลฟ์สดอะเราจะเปิดโหมดห้ามรบกวนก่อนนะ เปิดแบบว่าไม่ให้มีเสียงเข้ามานะบางทีเราเคยแบบว่ายังไม่ได้เปิดโหมดห้ามรบกวนอะ แล้วมันมีเสียงโทรเข้ามาตอนไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็นี่นะ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน ช่วงเนี้ยเรานอนแต่หัวค่ำเลยนะ คือหัวค่ำเราก็ง่วงแล้ว แต่เราต้องง่วงถึงนอนนะ เราจะไม่ฝืนนอนเลย ถ้าไม่ง่วงเราก็ไม่นอน ถึงแม้จะถึงเวลาเราก็ไม่นอน คือมันเราเคยแบบว่านอนแล้วมันนอนไม่หลับ พอหัวถึงหมอนแล้ว มันนอนไม่หลับเลย พยายามที่จะนอนแล้ว เราพยายามที่จะนอนก่อน4 ทุ่มนะ ก็พยายามที่จะไม่นอนดึกอะแต่ปรากฏว่าถ้ามันไม่ง่วงนะเราก็ไม่ยังไงมันก็ไม่นอน เราก็จะนอนแบบพลิกตัวพลิกไปพลิกมาอย่างนั้นแหละแล้วคิดนู่นนี่นั่น แล้ว เราก็ต้องลุกมาทำมาดูหนังมาอะไรให้มันง่วงอะ่ะ แล้วก็มา ทำให้มันง่วงแล้วเราถึงจะหลับ ถ้าไม่ง่วงเนี่ยเรานอนไม่หลับยังไงก็ไม่หลับ มันไม่เหมือนตอนสาวๆเนาะตอนสาวๆนี่มันก็หลับง่ายนะแต่พออายุเยอะแล้วมันก็ เรารู้สึกว่ามันหลับยากอะ่ะ เราเคยได้ยินว่าคนแก่หลับยากนะ ก่อนหน้าตอนที่เราสาวๆเราเคยได้ยินว่าคนแก่หลับยาก พอ คือบางทีพอเห็นพ่อแม่แล้วเขาก็พูดว่าเขาก็หลับยากนะเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจนะ แต่พอเรามาแก่แล้วอะพอเรามาอายุเยอะอะเราถึงรู้ว่าเฮ้ยมันหลับยากอะ แล้วพอได้ยินเสียงอะไรนิดนึงนะ ก็ตื่นแล้ว อย่างบอกว่ามีคนมาพูดอยู่หน้าบ้านอะ เออ ถ้าแบบว่าถ้ากำลังจะหลับอะคือมันยังหลับไม่สนิทอะมันอยู่แบบในช่วงที่แบบว่ามันอยู่ในช่วงที่มันเคลิ้มเคลิมอะใกล้จะหลับสนิทอะ แล้วมันมีคนมาพูดอะ นึกภาพออกไหมว่าง่วงแล้วกำลังจะหลับแล้วอะ กำลังจะหลับถึงขั้นกำลังจะหลับสนิทอะนะ เรามีคนมาพูดอยู่อะเราตื่นเลยนะ แล้ว เราก็คิดในใจว่ามาพูดอะไรหน้าบ้านมาพูดตอนเที่ยงคืนมั้ง เป็นเสียงผู้ชายนะเราตื่นเลย หลังจากนั้นเราตื่นยาวเลย กว่าจะไปหลับอีกทีตอน โอ้โหหลายชั่วโมงเลยอะ เราก็เลยคือเราต้องเงียบเลยนะเสียงมันต้องเงียบ ถ้าแบบเราก็ถึงชอบนอนคนเดียวไง คือถ้าเรามีคนมานอนข้างๆแล้วมีเสียงกลหรืออะไรโอ้โหยิ่ง <laughs> เออเราเคยไปนอนกับญาติเรานะก็นอนเป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็นอนหลายคนอะแล้วญาติเรามีคนที่เขาเสียงแบบเขากลเสียงดังอะ คือเราก็บอกว่าเอ้ยไปนอนอีกห้องนึง นอนไม่หลับเลย สวัสดีค่ะคุณ สุภาพสวัสดีค่ะคุณแซม <laughs> สวัสดีค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่องเรา เป็นคนที่คือกลัวผีตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ เราก็นอนตอนเด็กๆเราก็นอนกับแม่มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ นอนกับแม่แล้วก็นอนกับพี่เลี้ยงนอนกับน้าอะไรเงี้ย ไม่เคยนอนคนเดียวนะตอนเด็กๆอ่ะ ก็มีน้ามานอนเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มีช่วงที่แบบว่าต้องแยกห้องนอนกับแม่ หลังจากนั้นคือเราจะบอกว่าเราเปิดไฟนอนตลอดเลยนะ เพราะเรากลัวผี เราไม่เคยปิดไฟนอนเลยเราเพิ่งมาปิดตอนช่วงที่เราอายุเยอะแล้วอะ แต่ตอนนี้เราปิดได้แล้วนะปิดไฟนอนได้แล้วเพราะว่าเรา ไม่กลัวแล้วเรารู้สึกว่าแล้วเราก็อยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วเรารู้สึกถึงเราจะอยู่คนเดียวแล้วเราก็นอนคนเดียวเราก็ไม่กลัวแล้วปิดไฟคือพออายุเยอะแล้วอะความคิดต่างๆความรู้สึกต่างๆอะไรมันก็เปลี่ยนไปนะ ความรู้สึกอะไรแต่ละอย่างอะมันเปลี่ยนไปจากตอน สาวๆเยอะเลย บางเรื่องที่แบบว่ามัน ตอนสาวๆมันรู้สึกอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันไม่รู้สึกแล้ว อย่างตอนสาวๆนี่คือรู้สึกแบบชอบรักคนนี้มากเลยเหมือนกับว่าไม่มีเขาแล้วเหมือนจะอยู่ไม่ได้อะ ตอนนั้นก็ทุกข์นะ แต่พออายุเยอะแล้วอะเรารู้สึกพอกลับไปมองย้อนแล้วแบบเฮ้ย มันชิลมากเลยอะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าผ่านช่วงเวลานั้นมาได้นะ ทุกอย่างมันก็จะชิลๆนะ <laughs> เล่าถึงเรื่องเรา ว่าเรากลัวผีมากก็คือว่าเราเคยไปบ้านยายเรานะ บ้านยายเราแล้วแบบว่า ก็นอนกันอะ นอนเรียงกันหลายคนเลยนะ ในห้องโถงใหญ่ๆนะบ้านยายเขาส่วนใหญ่เวลาไปเยี่ยมยายก็จะนอนห้องโถงใหญ่ๆนะแล้วก็นอนเรียงกันเลย แล้วเราอะเราเป็นคนที่แบบต้องเปิดไฟนอนไง แต่ว่าด้วยความที่คนอื่นเขานอนกันเป็น10คนนะ แล้วเราจะไปเปิดไฟให้เขาเปิดไฟคนเดียวมันก็ไม่ได้ถูกปะให้เราคนเดียวแล้วคนอื่นเขาคงนอนไม่หลับอะเหมือนเราอะถ้าเราตอนเนี้ยแล้วใครมาเปิดไฟนอนเนี่ยเราก็นอนไม่หลับนะ ตอนที่เราอายุเยอะแล้วอะเราต้องปิดไฟนอนให้มันมืดๆนะ เราก็เข้าใจอะ เราก็เลยเขาก็ปิดไฟนอนนะ แล้วปรากฏว่า เราอะ <laughs> ด้วยความที่เรากลัวผีมากๆเลยนะ เราไม่หลับเลย เรานอนร้องไห้ทั้งคืนอะ วันนั้นน่ะเราจำความรู้สึกได้แล้วเราเด็กมากเลยเราก็มองไปที่เพดานเนาะมองไปที่แบบ หลังคาเขาคือบ้านต่างจังหวัดเขาจะไม่มีฝ้าเพดานแบบในกรุงเทพนะเขาก็จะเป็นหลังคาแบบว่าหลังคาเลยนะ แล้วก็มองไปแล้วแบบเฮ้ยมันก็มีแบบคานไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มองจินตนาการไปเรื่อยเลยนะแล้วก็เห็นแบบตู้อะ ตู้เสื้อผ้าแล้วมันก็มี ขีดรอยขีดแดงๆอะ แล้วก็แบบโอ้โห คือมองไปรอบๆแล้วก็จินตนาการอ่ะแล้วเราก็ร้องไห้แบบนานมากเลยวันนั้นอ่ะโอ้โหเราก็ <laughs> กว่าเราจะหลับได้นะเราร้องไห้แบบเป็นชั่วโมงเลยมั้งร้องไห้จนหลับอ่ะ คือแบบกลัวผีมากขนาดนั้นเลยนะ ก็ขำตัวเองนะแต่มานึกถึงตอนนี้แล้วคือแบบชิลอะ ก็คือไม่ได้กลัวอะไรมากขนาดนั้นแล้วนะอะไรเงี้ย ก็สวัสดีค่ะ38คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณอุดรบอก50ยังแจ๋วขอบคุณนะคะ อันนี้ก็พอดีพอตื่นเช้ามานะวันนี้เรารู้สึกว่าพอนอนตั้งแต่หัวค่ำนะนอนไม่ดึกอะ แล้วตื่นเช้าอะ เรารู้สึกว่ามันสดชื่นอะ ความคิดของเรานะความรู้สึกของเรานะแต่ถ้าเราไปนอนเช้า นอนเช้าเช้าแล้วไปตื่นตอนเที่ยงเที่ยงเรารู้สึกว่าเราเพลีย เราอ่อนเพลียเราไม่ค่อยมีแรงอะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยเราสดชื่นอะ เราเคยได้ยินว่าเวลานอนที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่ 4 ทุ่มถึง ตี 2นะ เท่าที่เคยอ่านมานะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเท่าที่เราเคยอ่านมานะก็คือว่า 4 ทุ่มถึงตี 2อ่ะจะเป็นเวลาที่ร่างกายแบบซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอนะซ่อมแซมตัวเองอ่ะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่พักผ่อนที่ดีที่สุดแล้วนะเท่าที่เราเคยอ่านเจอนะ ก็เราก็พยายามนอนตอนช่วงนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วพอเราตื่นมาเสร็จเราก็ ไปห้องน้ำเลยทำธุระในห้องน้ำเสร็จแล้วเราก็บางทีเราก็มาถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปโพสแล้วก็ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งดูทีวีแต่ไปนั่งดูข้างนอกนะเพราะว่าอากาศมันยังไม่ร้อนนะตอนเช้าๆมันจะอากาศมันยังเย็นๆอยู่อะไรเงี้ย แล้วพอตอน 10 โมงก็ถึงเข้ามาในห้องนอนมาแบบว่าถึงมาเปิดแอร์นะเพราะเรามีแอร์แต่ในห้องนอนนะแล้วก็มานั่งทำภารกิจอะไรเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ ก็ทำภารกิจอะไรเงี้ยแล้วบางทีว่างๆก็มานั่งถ่ายคลิปโพสนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> อันนี้ก็ว่าจะแต่เราก็ คือก่อนหน้าเรารู้สึกว่าเราอ้วนขึ้นนะแล้วเราก็เหมือนกับว่าเรากินจุบกินจิบอะกินพวกแบบของพวก ขนมกรอบๆอะไรพวกเนี้ย เราก็เวลาเราดูทีวีเราก็ชอบกินพวกนี้ไปด้วยนะ ขนมอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าคนเราไม่ควรกินจุบกินจิบนะก็ เราคิดว่า ตอนนี้เราก็คือจะกินเมื่อตอนเราหิวนะ หิวเราถึงกิน รู้สึกหิวเราก็ค่อยกินแล้วหลังจากนั้นถ้าไม่หิวเราก็พยายามไม่กินนะ ก็แล้วก็พยายามออกกำลังกายทุกวันนะแล้วก็นั่งสมาธิด้วยอะไรเงี้ยบางทีตอนที่เราเครียดๆอ่ะ เราเครียดเราก็ บางทีเรามีเรื่องให้คิดเราก็เครียดๆอย่างเงี้ยเราก็จะแบบพอเรานึกได้ว่าเฮ้ยเราจะมีสติอยู่กับตัวตลอดนะเรานึกได้ว่าเรากำลังเครียดอยู่นะเราก็จะแบบหยุดความเครียดนั้นด้วยการที่เราจะ หายใจลึกๆอ่ะ ลึกๆแล้วก็หลับตาพักสายตาไปด้วยนะหลับตาแล้วก็หายใจลึกๆแล้วก็หายแล้วก็ถอนหายใจช้าๆอย่างเงี้ย ผ่อนหายใจเข้าลึกๆนะแล้วก็หายใจออกช้าๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบผ่อนคลายความเครียดไปด้วยนะ เวลาที่เราเครียดระหว่างวันอะถ้าเราทำอะไรแล้วเราบางทีเราไปล้างจานหรือทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าบางทีทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่า เราจะดูตัวเองตลอดว่าเราเครียดอยู่ไหมช่วงนี้อารมณ์เราเป็นยังไงนะถ้าเราเครียดปุ๊บเราก็จะกลับมาดูตัวเองอะแล้วก็สูดหายใจลึกสูดหายใจลึกๆแล้ว ลึกๆช้าๆแล้วก็ ค่อยๆผ่อนออกมาอะไรเงี้ย อันนี้ก็รู้สึกว่าจิตมันก็จะสงบขึ้นแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะ ก็สวัสดีค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ ถามว่ามีความรักหรือยังยังไม่มีนะก่อนหน้าก็มีคนมันก็ต้องมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ คือมีที่แบบว่าเลิกคุยไปแล้วอะแต่ว่ายังคิดถึงอยู่แล้วก็ยังไปดู คลิปดูวิดีโออะไรเขาอยู่แหละ แต่ว่าก็คือไม่ให้เขารู้นะว่าเราไปดูอะไรเงี้ย ก็ไปดูอะไรเงี้ยก็ยังคิดถึงอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันแล้วนะ ก็สวัสดีค่ะคุณจตุพรสวัสดีค่ะคุณวินัยสวัสดีค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บอกว่าเปิดใจสิครับก็30คนสวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราว่าจะ ทานข้าว ต่ออีกละ ทานไปตอนเช้าแล้วเนาะตื่นเช้ามาเสร็จอาบน้ำเสร็จทำภารกิจอะไรทุกอย่างทานข้าวไปแล้วนี่หิวแล้วอะคือเราจะทานตอนหิวแต่เราก็พยายามไม่ทานบ่อยๆนะ ทานเมื่อตอนมันหิวแล้วอะไรเงี้ย เหมือนว่าถ้ามันหิวแล้วอะเรารู้สึกว่าเหมือนร่างกายมันต้องการอาหารแล้วไง ก็เลยต้องทานนะ เหมือนกับว่าถ้าตอนเราง่วงอะ เวลาเราง่วงนอนก็เหมือนกันเราคิดว่าตอนเราง่วงนอนน่ะเป็นเวลาที่ร่างกายเนี่ยมันต้องการพักผ่อนแล้วอะ ก็ควรต้องรีบนอนเราเคยแบบว่าง่วงนอนมากๆแล้วเราฝืนอะ ฝืนแบบไม่นอนทันทีอะ แล้วปรากฏว่า พอเลยไปทุกหลายครั้งแล้วที่เราแบบว่าพอเวลาละมันง่วงนอนมากๆนะแล้วเราฝืนอะพยายามไม่นอนอะแบบฝืนพอดีมีกำลังดูหนังอยู่บางทีดูหนังอยู่แล้วบอกเฮ้ยมันกำลังไอ้นี่อยู่เลยอะอยากจะดูต่ออะ ทั้งที่มันง่วงนะแล้วเราก็ดูต่อปรากฏหลังจากนั้นนะดูอีกนิดเดียวดูอีกตอนเดียวนะเราคิดอย่างนี้นะเดี๋ยวค่อยนอนปรากฏพอดูจบตาสว่างเลยคือถ้ามันง่วงนอนอะแล้วไม่นอนทันทีอะเราสังเกตนะว่า หลังจากนั้นอะมันจะไม่ง่วงเลยอะมันจะตาสว่างแบบโหกว่าจะง่วงอีกทีก็หลายชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นพอเราง่วงนอนปุ๊บอะ เราก็จะรีบแบบวางทุกอย่างลงเลยแล้วก็รีบนอนเลย เพราะยังไงเราก็คิดว่าการนอนหลับมันก็เป็นการที่รักษาสุขภาพนะเราก็อายุเยอะแล้วก็ต้องรักษาสุขภาพนะเรื่องอาหารอะไรก็ต้องดูแลเรื่อง สุขภาพอะไรเงี้ยมันก็ต้องนะ ก็คืออาหารก็ต้องควรกินอาหารที่มันมีประโยชน์นะแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็นั่งสมาธิทำจิตใจนี่ก็ต้องสงบนะอารมณ์นี่ก็สำคัญนะ เพราะว่าควรจะทำอารมณ์ให้มันดีอยู่เสมอนะบางทีเราก็ต้องหมั่นดูตัวเองนะเวลาระหว่างวันว่าเฮ้ยตอนนี้อารมณ์เป็นไงนะ ถ้าอารมณ์แบบว่ามันเริ่มเครียดแล้วเราก็จะเริ่มแบบ เนี่ยสูดหายใจลึกๆอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆผ่อนออกมาเนี่ยมันก็จะผ่อนคลายความเครียดไปก็ทำบ่อยๆอ่ะ ฝึกไว้เพราะว่าอย่าให้มันเครียดบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วก็การนอนพักผ่อนนี่ก็สำคัญแล้วก็การขับถ่ายนี่เราอ่ะพยายามที่จะขับถ่ายทุกวันเลยนะ เราจะไม่ให้ท้องผูกไปนานๆเลย เพราะว่าเราเคยท้องผูกแล้วมันรู้สึกว่ามันส่งผลต่อร่างกายอ่ะ เราก็เลย และอีกอย่างหนึ่งพอเวลาท้องผูกไม่ได้ถ่ายหลายวันนี้หน้าท้องมันป่องด้วยนะ แล้วเราก็เคยท้องผูกแล้วมันก็รู้สึกว่ามันอึดอัดอะเรารู้สึกว่าร่างกายมันไอ้นี่นะเราก็เลยพยายามจะขับถ่ายทุกวันนะ บางทีถ้าเราไม่ขับถ่ายเนี่ย เราจะทาน คือเราจะไม่ทานยาถ่ายนะแต่เราจะทานพวกผักผลไม้เนาะแล้วก็พวกโยเกิร์ตอะไรพวกเนี้ย อาหารที่มันมีกากใยอะ อย่างเงี้ยเราก็ทานแล้วก็พยายามไปนั่งขับถ่ายทุกวัน แล้วก็อากาศก็ต้องอยู่ในที่ที่อากาศบริสุทธิ์นะ อากาศเนี่ยคือ บางทีเราก็เปิดเครื่องฟอกอากาศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวัสดีค่ะคุณเทิดศักดิ์ใช่ไหมไฮ อันนี้ต่างชาติ <laughs> สวัสดีค่ะคุณสุวิทย์ คนนี้บอกอายุ52ก็วัยใกล้กันนะคะสวัสดีค่ะคุณก็มีหัวใจก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทานข้าวต่อแล้วก็มานั่งไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆบ้างเป็นบางเวลานะอะไรอย่างเงี้ยนะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ